สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปวันนี้นะคะแอนมาชวนเพื่อนๆทำขนมปังเจนะคะเป็นสูตรมันม่วงนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาชวนเพื่อนๆทำไส้นะคะเพราะว่าช่วงนี้ใกล้เทศกาลกินเจแล้วก็เพื่อนๆที่ทานเจก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เดี๋ยวปริมาณส่วนผสมแอนจะพิมพ์ไว้ให้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะคะอันนี้เป็นผงมันม่วงวันนี้ใช้แบบผงพอดีว่าแอนมีแบบผงอยู่นะคะ สูตรนี้นวดห้านาทีค่ะเพื่อนๆเร็วมาก แป้งที่ใช้เป็นแป้งขนมปังเวียดนามตัวที่แอนขายแป้งยังมีอยู่นะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้แป้งก็ทักไลน์แอนมาได้เดี๋ยวแอนจะแปะ ไลน์ไว้ให้ในช่องคำอธิบายนะคะ ผสมของแห้งให้เข้ากันก่อนค่ะแล้วก็ค่อยใส่น้ำลงไป มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะยังสับสนเรื่องยีสต์นะคะว่า ทานเจทานยีสต์ได้หรอ ยีสต์เป็นเจนะคะเป็นเจเป็นวีแกน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทานได้นะคะเป็นสเปอร์เหมือนกับเห็ดเหมือนอ่าแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นยีสต์ไม่ได้ทำมาจากสัตว์นะคะ ถ้า เจลาตินนะคะถึงจะทานไม่ได้ นี่ค่ะผสมน้ำลงไปทีละหน่อยคือน้ำเนี่ย ปริมาณที่แอนพิมพ์ไว้ให้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะใช้เท่ากันหรือว่ามากกว่านิดหน่อยหรือว่าน้อยกว่านิดหน่อยนะคะไม่ไม่ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนี่ยค่ะพอได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อ่าอ่าแอนตวงน้ำมาแอนก็ใช้ไม่หมดนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็ ใส่น้ำมันลงไปวันนี้น้ำมันที่แอนใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะเพื่อนๆจะใช้น้ำมันพืชอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ นวดจนน้ำมันซึมเข้าแป้งหมดนะคะเนี่ยค่ะก็ประมาณนี้เสร็จแล้วไปนวดต่อบนบอร์ดเนี่ยค่ะอีกห้านาที แอนนวดแค่ห้านาทีถ้ามีติดมือเพื่อนๆโรยแป้งนวลช่วยได้นะคะแต่ว่าโรยให้น้อยที่สุดเนี่ยค่ะประมาณนี้ ไม่งั้นถ้าโรยแป้งเยอะไปเนี่ย ขนมปังเราจะแน่นจะแข็งนะคะ พอครบเวลาแล้วก็ใส่กลับลงในชามนะคะแล้วก็พักไว้ให้ขึ้นเป็นสองเท่า นวดน้อยพักนานนะคะเพื่อนๆนวดประมาณห้านาทีแล้วแอนก็พักรอบแรกสองชั่วโมงค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นด้วยนะคะฝนตก ก็พักนานนิดนึงครบสองชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะเต็มแบบนี้เลยนี่ค่ะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย ทีนี้ก็กดเอาลมออกนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตัดแบ่งเป็นหกก้อน วันนี้ แอนจะพาเพื่อนๆอบสองแบบนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเตาอบก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ สูตรนี้ ก็คืออ่าแอนจะแบ่งอบในเตาอบเนี่ย สามก้อนนะคะ เพราะว่าตัดแบ่งออกเป็นอ่าหกชิ้นเนาะ ก็อบในเตาอบ สามชิ้น อบในกระทะสามชิ้น เวลาที่ใช้ไม่ต่างกันเลยค่ะในกระทะก็ใช้เวลาประมาณ สิบสอง นาทีอะค่ะ แล้วในเตาอบใช้เวลา สิบห้า นาทีค่ะเพื่อนๆ อบที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ในกระทะก็อบไฟอ่อน นี่ค่ะพอแบ่งเป็นหกชิ้นเท่าๆกันนะคะ แอนไม่ได้ชั่งนะคะ เพื่อนๆกะเอา เสร็จแล้วก็ปิดแรปพักไว้อีกสิบนาทีนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยมาขึ้นรูปใส่ใน ในถาดอบกัน วันนี้แอนใช้กระดาษรองอบนะคะ ใน ในทั้งในถาดและทั้งในกระทะเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มีมันม่วงผงไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ตัดออกไป ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง ค่อยๆใส่น้ำ ทีนี้เราก็จะดูออกว่า มันได้ที่ตอนไหน ไม่เหลว ไม่ ไม่เหลวเกินไปอะค่ะ นี่ค่ะ พักไว้ในกระทะเลยนะคะ กดให้แบนๆนิดนึง อันที่อบในกระทะอาจจะไม่สวยเท่าในเตาอบนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเราจะต้องกลับด้าน แต่ไม่มีปัญหาทานได้เหมือนเดิม นุ่มเหมือนกันด้วยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วแอนก็จะปิด ปิดแรปพักไว้นะคะ จน จนเขาขึ้นเป็นสองเท่าตรงนี้ก็อีกประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ อันที่จะอบในเตาอบก็ทำเหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลย นี่ค่ะ ปิดพักไว้ก่อน พอครบ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ก่อนอบนะคะ แอนจะทาด้านบนด้วยน้ำเปล่านะคะ สำหรับอันที่จะไปอบใน เตาอบนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็โรยด้วยงา วันนี้มีแต่งาขาวค่ะ งาดำหมด <laughs> ก็โรยแค่งาขาวอย่างเดียว ส่วนอันที่จะไปอบในกระทะไม่ต้องโรยนะคะ ไม่ต้องทาน้ำด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกลับด้านอยู่ดี นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ขึ้นมาพองๆแบบนี้เหมือนกัน อบในกระทะเนี่ย ด้านแรกนะคะ ประมาณ เจ็ด นาทีค่ะ ประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีค่ะ ปิดฝานะคะ ตั้งไฟอ่อนๆ เสร็จแล้วก็มาแอบดู ถ้าด้านล่างเขาสุกแล้วเนี่ยเป็นสีแบบนี้ สีน้ำตาลแล้วนะคะ ก็กลับด้านได้เลยค่ะ ด้านที่สองเนี่ยประมาณ ห้า นาทีค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยละ ส่วนในเตาอบนะคะ อบ สิบห้า นาที ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดฝารอสุก แค่นี้เอง เสร็จแล้วก็จะพักบนตะแกรงให้เย็นนะคะ วันที่แอนทำเบอร์เกอร์กับวันที่ทำขนมปังเนี่ยคนละวันนะคะ แอนทำเบอร์เกอร์วันรุ่งขึ้นขนมปังก็ยังนุ่มอยู่นะคะเพื่อนๆไม่ได้ใส่ตู้เย็นด้วยพอวันรุ่งขึ้นแอนทำเบอร์เกอร์ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พักไว้ให้เย็น มาดูเนื้อกันค่ะ เนื้อก็จะสวยงามนุ่มฟูดีนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้เป็นอันที่อบในกระทะเนาะ ส่วนที่อบในเตาอบก็จะผ่าให้ดูลูกนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้แอนไปก่อนค่ะ